สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมาท่องศิลปะเขมรโบราณ มีทั้งหมด 15 ศิลปะ แบ่งออกเป็น 3 ยุค 1. ยุคสมัยก่อนพระนคร 2. ยุคสมัยพระนคร 3. ยุคสมัยหลังพระนคร ยุคสมัยก่อนพระนครแบ่งออกเป็น 5 ศิลปะ คือ 1. ศิลปะแบบพนมดา ราวปีพุทธศักราช 1090 ถึง 1150 ซึ่งเรียกชื่อตามเนินเขาทางทิศใต้ของกัมพูชา 2. ศิลปะแบบถาราปริวัติ ราวปีพุทธศักราช 1150 ซึ่งเรียกชื่อตามสถานที่ที่ค้นพบ 3. ศิลปะแบบสมโบไพรกุก ราวปีพุทธศักราช 1150 ถึง 1200 ซึ่งเรียกชื่อตามโบราณสถานสมโบไพรกุก 4. ศิลปะแบบไพรกระเมง ราวปีพุทธศักราช 1185 ถึง 1250 ซึ่งเรียกชื่อตามปราสาทไพรกระเมง 5. ศิลปะแบบกำพงพระ ราวปีพุทธศักราช 1256 ถึง 1350 ซึ่งเรียกชื่อตามปราสาทกำพงพระ 2. ศิลปะสมัยพระนคร แบ่งออกเป็น 10 ศิลปะ คือ 1. ศิลปะพนมกุเลน ราวปีพุทธศักราช 1370 ถึง 1420 ซึ่งเรียกชื่อตามชื่อภูเขาพนมกุเลน 2. ศิลปะแบบพระโค ราวปีพุทธศักราช 1420 ถึง 1436 ซึ่งเรียกชื่อตามปราสาทพระโค 3. ศิลปะแบบบาแคง ราวปีพุทธศักราช 1436 ถึง 1470 ซึ่งได้ชื่อตามปราสาทบาแคง 4. ศิลปะแบบเกาะแก ราวปีพุทธศักราช 1467 ถึง 1490 ซึ่งเรียกชื่อตามปราสาทโชคัญญา 5. ศิลปะแบบแปรรูป ราวปีพุทธศักราช 1490 ถึง 1510 ซึ่งเรียกชื่อตามปราสาทแปรรูป 6. ศิลปะแบบบันทายศรี ราวปีพุทธศักราช 1510 ถึง 1600 ซึ่งเรียกชื่อตามปราสาทบันทายศรี 7. ศิลปะแบบประตูพระราชวังหลวง หรือศิลปะแบบเกลียงหรือคลัง ราวปีพุทธศักราช 1550 ถึง 1600 8. ศิลปะแบบบาปวน ราวปีพุทธศักราช 1600 ถึง 1650 ซึ่งเรียกชื่อตามปราสาทบาปวน 9. ศิลปะแบบนครวัด ราวปีพุทธศักราช 1650 ถึง 1752 ซึ่งเรียกชื่อตามปราสาทนครวัด 10. ศิลปะแบบบายน ราวปีพุทธศักราช 1724 ถึง 1780 ซึ่งเรียกชื่อตามปราสาทบายนค่ะ